สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ผู้ชายบอกว่าอยากกินแกงหน่อ หน่อหยัง หน่อไม้นั่นล่ะค่ะ บ่แม่นหน่อหยังดอก อย่าคิดลึกเด้อ ว่าแล้วก็หาวัตถุดิบเตรียมแกงเลยค่ะ อันดับแรกที่เห็นน้ำเขียวๆ ข้นๆ นี่บ่แม่นน้ำอีหยังเด้อค่ะ น้ำยานางสูตรลับความนัวของเฮานั่นเอง รายการต่อไป เครื่องเคียงที่เฮาสินำมาใส่ก็สิมีผักหวานป่าอ่อนๆ เก็บมาจากตลาด แล้วก็เห็ดขาวๆ เก็บมาจากตลาดคือกัน แล้วก็สิ่งที่ขาดบ่ได้ก็คือตะไคร้กับผักอีตู่ คันขาดสองสิ่งนี้สิบ่มีความหอมเอาซะเลย อีกอย่างที่ควรใส่ก็คือผักขา แต่สำหรับผู้ที่บ่มักกินเข้าไปแล้วผิดกระบูนก็บ่ต้องใส่ก็ได้เด้อค่ะ นางเอกของเฮามื้อนี้ก็คือหน่อ หน่อไม้ไผ่ตงลืมแล้ง เอาเสียมไปสับมาจากตลาดคือกัน แล้วก็อย่าลืมตำข้าวเบียร์
พริก หอม กระเทียม
เพิ่มความเจ้มจ้นกับความนัว ตามสูตรแม่ครัวหัวยุ่งแบบเฮาเด้อ เตรียมทุกอย่างเสร็จสรรพแล้ว ยกน้ำยานางขึ้นตั้งเตาเลยจ้า ตั้งแล้วกะอย่าลืมจุดแก๊สเด้อแม่ครัวเอ้ย สิ่งแรกที่เฮาต้องใส่ก็คือข้าวเบียร์ พริก หอม กระเทียมที่เฮาตำรวมกันไว้ เทลงไปเลยจ้า เทเลย แล้วก็ใส่ทรพีหรือทัพพีบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ คน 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 ให้ข้าวเบียร์มันแตก มันสิได้บ่จับกันเป็นก้อน แล้วก็ทุบหัวผัว โอ้ หัวตะไคร้ใส่ลงไป หลังจากนั้นปรุงรสตามชอบเลยจ้า มักรสชาติใดใส่รสชาตินั้นตามเจ้าของมักเลย ผงชูรสอยากใส่จักช้อนก็ใส่ อย่าไปเกรงใจคนข้างบ้าน ไผบ่กินเฮากิน ความฟินอยู่ที่เฮาเนาะพี่น้อง สิ่งที่ขาดบ่ได้เลย รายการต่อไปก็คือปลาแดก บอกเลยว่าขาดเธอขาดใจ อยากใส่จักช้อน ใส่เข้าไปให้มันหนำใจโลดค่ะ ใส่เครื่องปรุงจนสาแก่ใจแล้ว พอน้ำเดือดปุดๆ เฮาก็เอาหน่อไม้สดที่เฮาต้มไว้ใส่ลงไปเลยจ้า ที่จริงเฮาสิแกงสดก็ได้เด้ค่ะ เพราะว่าหน่อไม้พันธุ์นี้มันบ่มีความขมเลย อันนี้ซื้อมาหน่อเดียวเด้นี่ ได้หลายหลาย หลังจากนั้นเฮาก็ใส่เห็ดตามลงไปเลยจ้า คันมีบักบวบก็ใส่บักบวบนำ แฮงแซ่บเด้อค่ะ แต่ว่ามื้อนี้บ่มีบักบวบ ได้ใส่แต่เห็ด ใส่เห็ดลงไปสองแพ็ค จักสิเป็นแกงเห็ดหรือแกงหน่อไม้ เบิ่งดู เห็ดหลายกว่าหน่อไม้บัดนี้ ผ่านไปแป๊บเดียวเห็ดก็ยุบลง เริ่มรวมโตกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับหน่อไม้แล้ว หลังจากนั้นเฮาก็หยิบถาดผักมาเตรียมไว้เลยจ้า สิ่งที่เฮาสิใส่รายการต่อไปก็คือผักหวานป่าอ่อนๆ เอามาหลายแท้บัด ล้นเป็นล้น บ่เป็นหยังจ้า เดี๋ยวมันก็ยุบลงไป นี่เห็นบ่ ยุบแล้ว เพิ่มความหอมกรุ่นโดยการใส่ผักขาลงไปอีก ปิดจบฟินาเล่โดยผักอีตู่ บ่ต้องรอช้า ใส่ลงไปเลยจ้า หลังจากนั้นเฮาก็ปล่อยให้ความร้อนมันทำงาน หลอมรวมทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเนื้อเดียวกัน เสร็จแล้วได้เวลาซิม บอกเลยว่าแซ่บที่สุดในสามโลก โรคไต โรคเบาหวาน โรคความดัน เว้าเล่นซื่อๆ นี่ล่ะจ้า ความแซ่บทะลุดาว ขึ้นโต๊ะเลยจ้า